สวัสดีค่ะ วันนี้FANA BRAND ของเรานะคะ จัดทริปเรือยอชต์เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามาในนามของกันแดดผิวผ่องนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะสินค้าทาเด้ของเรานะคะ ชื่อแคมเปญว่าฟินบนยอชต์กับกันแดดผิวผ่องค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูว่าตัวแทนของเรานะคะ เขาเตรียมตัวยังไงและเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ไปค่ะ ไปเลย จะยังไม่เสร็จเลย โอเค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 เอาไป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 คนอื่นก่อน สวัสดีค่ะ แม่ฝนกับแม่ฝ้าย เป็นไงบ้างคะ เตรียมตัวกันยังไงเอ่ย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ มาจากแปดริ้วเลยนะคะ แฟนมาส่ง
ใช่ฝ้ายกับฝนนี่มาแยกกันเพราะว่าตอนแรกเกือบจะมาไม่ได้ แต่ว่าด้วยความที่อยากมามากๆซอใจดีมากๆ ก็เลยต้องมาเปิดห้องนอนที่พัทยาแล้ว
โอ้มาตั้งแต่เมื่อวานเลย
กลัวมาวันนี้ไม่ทันด้วยความที่แบบจะมาไม่ได้แต่ว่ายังโชคดีได้มาขอบคุณมากๆ
อ๋อค่ะ
เรือยอชต์เลยค่ะ มาขายแบรนด์นี้นะคะ ได้ขึ้นเรือยอชต์นะคะ
แม่สองรู้สึกไงบ้างคะมาครั้งนี้
ดีใจมากเลยค่ะซ้อนอนแทบไม่หลับเลยค่ะ เตรียมตัวเป็นอาทิตย์เลยนะคะ รู้ว่าตัวเองได้มาแบบ ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้มาอยู่จุดนี้คือวันๆก็ทำแต่งานส่งแต่ของก็ขอขอบคุณFANA BRAND นะคะ ที่ให้โอกาสในครั้งนี้ค่ะ
เคยเห็นเรือยอชต์ยังคะ
ไม่ค่ะ
สัมภาษณ์แม่เมย์หน่อยค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะมากี่ครั้งแล้ว
อุ้ยครั้งที่สองก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ เตรียมตัวไว้นานมากเพราะครั้งแรกตื่นเต้นมากครั้งนี้ตื่นเต้นมากกว่าค่ะ ครั้งแรกกันแดดแดดแรงมากไม่มีกันแดดใช้มาครั้งนี้ไม่กลัวค่ะเรากล้าท้าแดดนะคะ ขอบคุณFANA BRAND นะคะ ที่ให้โอกาสดีๆ ครั้งที่สองแล้วค่ะ ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วแม่ก้อยเป็นไงบ้างคะรู้สึกโอเคไหม
มันเป็นครั้งแรกเนาะก็เลยก็ได้คำปรึกษาจากแม่เมย์เลยค่ะ เพราะว่าแม่เมย์เขามารอบสองแล้ว
อ๋อแล้วแม่เมย์แนะนำแม่ก้อยยังไงบ้างคะ
ว่าไม่ต้องตื่นเต้นมากนะ ให้เป็นตัวของตัวเองนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียง
และได้บอกแม่ก้อยไหมว่าต้องกระโดดน้ำด้วย
อุ้ยไม่ ตื่นเต้นเหมือนกัน
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เคยมาเรือยอชต์หรือยังคะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็คือมาแบบปุ๊บปั๊บเลยเพิ่งเปิดบิลแล้วก็ยอดขายรัวมากก็เลยแบบได้มาเลยค่ะ
อ๋อแล้วใช้สินค้าผลิตภัณฑ์เราเป็นไงบ้างคะตัวทาเด้
ใช้แล้วชอบมากเลยค่ะ เนื้อครีมเกลี่ยง่าย แล้วก็กลิ่นหอมมากไม่ drop ระหว่างวันเลย
แล้วคือที่สำคัญเนี่ยนี่เป็นคนที่ชอบแบบปาร์ตี้ตอนกลางคืนมากแล้วเวลาทาไปแล้วโดนแสงเนี่ยคือแบบผิวผ่องมากแล้วก็จะมีคนเนี่ยทักเยอะมากใช่คือแบบ love มาก
ค่ะ
อยู่ได้ยันเช้าเลย
<laughs> วันนี้เตรียมเสื้อผ้ามากี่ชุดคะ
5 ชุดค่ะแบบ ปัง
ใส่ไม่หมด
กะแบบใส่รัวเลยวันนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะดีใจค่ะสวยค่ะแต่งเสร็จแล้วก็สวยเป๊ะแบบนี้ละค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเนาะวันนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
อันนี้ขึ้นเรือเป็นกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
สำหรับแปมขึ้นครั้งที่สองค่ะ
แม่ยิ้มครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกขึ้นที่ไหนคะ
ครั้งแรกก็ขึ้นที่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้ขึ้นครั้งแรกค่ะก็นอนไม่หลับหลายวันเลยตื่นเต้นมากเพราะว่า
ตื่นเต้นเห็นได้หน้า Facebook อวดชุดใหญ่เลย
ใช่เพราะว่าปกติอยู่ที่บ้านนะคะก็ไปทำงานแล้วก็ ทำงานอย่างเดียวเราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้ขึ้นเรือยอชต์แบบว่าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเมื่อคืนก็นอนไม่หลับค่ะ
เรือยอชต์นี่เป็นความฝันเลยไหมคะ
เป็นความฝันเหมือนกันค่ะจะได้ใส่ชุดสวยๆถ่าย รูปบนเรือ
ทางเราเตรียมช่างกล้องไว้ให้แล้วไม่ต้องห่วงค่ะรูปสวยแน่นอนแล้วแม่แป๋มแนะนำอะไรแม่ยิบบ้างคะมาครั้งที่สองแล้ว
ก็ เพื่อนๆที่มากันครั้งแรกค่ะส่วนมากจะตื่นเต้นแบบกลัวเมาเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รับรองนะคะขึ้นเรือไปขึ้นเรือแบบหรูมากนิ่มมากไม่มีแบบโคลง
ไม่มีเมาแน่นอนโอเคค่ะขอบคุณค่ะ มันโพสกันเวอร์กัน อย่าเพิ่งโพสดิ
ไม่ได้หรอ
อย่าเพิ่งโพส
เหรอ
ไปแบบนี้ได้แล้วแหละ เดี๋ยววันนี้เรามีเกมมาให้ตัวแทนเล่นด้วย
ซิงล้างจาน
ต ฟินบนยอชต์กับกันแดดผิวผ่องเย้
วันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณกันแดดผิวผ่องและ FANA BRAND นะคะ ที่มอบโอกาสดีๆ และทริปสนุกๆให้พวกเราค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีรายได้เสริม และมีโอกาสดีๆอย่างพวกเรานะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะคะ แบรนด์เฟน่ากันแดดผิวผ่องค่ะ
เย้